มันดกจัดใช่ไหมครับ
ดกจัดแล้ว
สาเหตุที่ดกจัดเพราะ
เกลือจืดใส่ไปสองรอบผมยังไม่เคยเห็นมันออกตรงนี้อ่ะ
ออกตรงโคนนะนะของการออกลูกมังคุด มังคุดจะไม่ออกที่กิ่งจะออกตามใบ สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจเกลือจืดที่เคารพรักทุกท่านผมเองได้นำเกลือจืดไปให้คุณเป็ดตำบลสำนักทองใส่กับมังคุดแล้วมังคุดก็ ดกมากตามภาพที่เห็นแล้วก็ยืนยันว่าใส่เกลือจืดต้นก็แข็งแรงใบขึ้นมันลูกออกเป็นรุ่นรุ่นรุ่นจดไว้เลย
เขียนโน้ตไว้เลย
ครับ
ว่าใส่ช่วงไหนช่วงไหน ไอ้ต้นเนี่ยผมใช้ไปสองปีที่แล้วมันมันไม่ดกใช่ไหม
ครับ
ปีนี้มันดก แล้วทีนี้ที่ว่ามันติดผมคิดว่าต้นมันอาจจะดีขึ้นแข็งแรงขึ้น
แต่ต้นนี้พี่ใส่เกลือจืดสองครั้ง ครั้งละประมาณสองโล
สองโล
มันไม่ค่อยดกมันก็ดกขึ้น
มันโทรมอ่ะ มันโทรมมันโทร
ครับ ต้นที่โทรมๆอยู่มันก็ดีขึ้น
ก็ก็ดีขึ้น
ครับแค่นี้เป็นสิ่งที่ผมพอใจแล้วมันดกจัดใช่ไหมครับ
ดกจัดแล้วก็ดี
ส่วนหนึ่งเออแค่นั้นแหละผมชื่นใจแล้วว่า
ก็ดี
ครับเออคือผมเองก็ไม่ได้ไปพูดว่าของอย่างอื่นไม่ดีแค่พี่เป็ดบอกว่าเกลือจืดดีผมก็ชื่นใจแล้วแค่นั้นแหละ
นี่ไง ผมยังไม่เคยเห็นมันออกตรงนี้อ่ะ
ออกตรงโคนนะนะ
แบบเนี้ย
นี่เป็นปรากฏการณ์ที่แปลกของการออกลูกมังคุด
แล้วก็ไม่ร่วงนะ ไม่ร่วง ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอะไรอากาศหรืออะไรหรือยังไง
นะครับซึ่ง ส่วนหนึ่งก็อากาศอีกส่วนหนึ่งก็ใส่เกลือจืดนะครับใส่เกลือจืดไว้
ต้นสมบูรณ์
ต้นนี้ใส่เกลือจืดสี่กิโล แล้วก็พอทำให้ต้นสมบูรณ์ปุ๊บ ลูกมันออกสารพัดซึ่งปกติแล้วเนี่ยมังคุดจะไม่ออกที่กิ่งจะออกตามใบ
เออ
เกลือจืดเข้าไปนี่ใหญ่ก็ฝ่ามือแล้วอีก
ฝ่ามือต่างกันเลย
<laughs> ต่างกันลิบ
ครับ
ใบยิ่งใหญ่ลูกก็ยิ่งใหญ่
ครับแล้วนี่นี่
ใบยิ่งใหญ่ลูกยิ่งใหญ่ นะอันนี้คือว่าเต็มมือ
เต็มมือเลย <laughs>
คือ ของเราใส่เกลือจืด นี่นะครับที่ว่าอยู่ที่สวน
ครับ
ซอปะละอู
ครับ
นี่ก็เนี่ย
ใบมันจะเงาหน่อยเนี่ย
กันนี้ก็ใส่เกลือจืดเหมือนกัน
ครับใส่
มังคุดนี่เห็นอันนี้เห็นผลไว
ครับ ใบใหญ่
ใบใหญ่เห็นผลไวมังคุดนะ เหมือนกับที่ นี่ใบใหญ่ก็ลูกก็จะใหญ่ด้วยเนาะพี่ธรรมดาน
ครับลูกใหญ่ครับ
รุ่นลูกใหญ่
อันนี้อันนี้ถวายออกมาหลง
นะลง
หลงฤดู
ลงฤดูออกมา
ไปไป
เพราะว่าเกลือจืดของเราใส่ได้กับพืชทุกชนิด นี่นี่นี่ลูก
ใส่ได้ทุกตัวครับ คือ
ใส่ได้ทุกตัวกำลังออกลูก
อ่า <laughs> ออกลูกแล้วเนี่ย นี่เหมาะเลยเนี่ย
เนาะเหมาะ
โอ้หลายรูปกันวะเนี่ย
นี่ หลายลูก
แต่
อย่างลูกแต่ใหญ่นี่มันยังยังไม่สุดมั้งเนี่ย
ครับ
ใหญ่สุดยังยังไม่สุด
ครับยังยังครับเพิ่งเพิ่งจะ
เพิ่งจะเริ่ม
เพิ่งจะเริ่มขยายครับ
เพิ่งจะเริ่มขยายนี่คือว่าใส่เกลือจืดของเรา
ครับ
อ๋อ
เนี่ยมันอยู่ปลายปลาย ปลายปลายธันวา มันจะมันจะมีชุดโตกว่านี้อีกครับ ผมก็เรียกไฟเลี้ยวอ่ะ
ไฟเลี้ยว
อ่าไฟเลี้ยวเนี่ยอย่างที่มันจะออกดอกอย่างนี้ดอกเดียวนะ
ใช่
ธรรมดามันจะออกนี่นี่นี่ออกบางทีออกเป็นช่ออ่ะ
อ่า
บางทีเนี่ยอันเนี้ยอันนี้อันเดียวออกห้าหกช่อห้าหกดอก
อ่าแต่นี้ออกดอกเดียว
อ่า อ่าออกดอกเดียวออกดอกเดียวก็คือมันค่อนข้างจะสมบูรณ์เนาะแล้วว่า
สมบูรณ์
สมบูรณ์หมายความว่า บางแต่มันออกช่อก็สมบูรณ์จริงอ่ะแต่มันออกเกินไปไงมันออกเกินไปมันไม่ได้ผลแล้วลูกมันไม่โต
ก็ออกเกินไป แต่ถ้าถ้าออกอย่างเงี้ยคือคือคือ
นี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยรุ่นนี้กำลังตามมาเห็นไหมเนี่ยรุ่นเนี้ยเนี่ยเนี่ยรุ่นเนี้ยรุ่นแดงรุ่นแลบแต่กำลังตามมา
อ๋อ อืมนี่ครับ
มันมาเรื่อยๆครับ
มา แล้วอย่างมังคุดนี่นี่นี่ถามพี่ผู้หญิงนี่นี่บอกว่าดก
อ่าเนี่ย
ดกมากใส่เกลือจืดเข้าไป
อ่ะจริงๆเนี่ยเพราะผมไม่
ดกพี่ผู้หญิงยังยังยังแฟนพี่ถึกยังเออยิ้มอ่ะ
มัน มันไม่เคยออกก่อนแบบนี้อ่ะของผมอ่ะ
มันมันไม่เคยออกเนาะมังมังคุด
อ่ามันไม่เคยออกไม่เคยออกปีละปีและปีนี้ชาวสวนบ่น
มังคุดมังคุด บด
ว่าออกยากมากเลยครับบ่นออกยากมาก
เหรอ อ๋อ นี่เนี่ยของผลงานของเกลือจืด ยอมรับจริงๆครับ
นี่ไงอันนี้รุ่นแรกอันนี้ไงอันนี้รุ่นบานรุ่นแรกเนี่ยอ่าเนี่ย
เหรอ
แล้วอันนี้บานประมาณ ขึ้นลูกประมาณ กลางธันวา
เหรอกลางธันวา
เนี่ยชุดเนี้ยกลางธันวานะครับเนี่ยกลางธันวาของหกสามนะ
อ๋อ
เนี่ยชุดเนี้ยกลางธันวาก็มีอยู่ประมาณสัก ผมตอนมองตรงเนี้ยประมาณสักสองร้อยกว่าโลได้เนี่ย
อ๋อ
คือแต่มันถามว่ามันมากไหมถือว่าไม่มากนะของสวนทั่วไปแต่ของผมอ่ะ คือธรรมดามันจะออกกุมภาแต่นี่มันออกตอนเนี้ยถือว่าสองร้อยสองร้อยโลสองร้อยกว่าโลเนี่ยถือว่ามาก
เรา ไม่แต่เราคือเราไม่ได้เร่งใช้ยาพวกอะไรเนี่ยเราเอาเราใช้ของเกลือจืดเหมือนกับธรรมชาติ
ไม่อ่าไม่ได้ใช้เนี่ยเนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ย
เนี่ย
เนี่ยมันจะซุกอยู่ส่วนมากมันจะซุกช่วงข้างใน
อ๋อ อ๋อมันจะซุกอยู่ข้างในนี่นะครับ
มันยังปลายนอกยังไม่ค่อยออกครับมันจะซุกอยู่ข้างในทั้งหมดเลยเนี่ย
ผลงานของเกลือจืด
อันเนี้ยเนี่ย เนี่ย
นี่ครับดูครับ
โน่นอ่าแล้วดูที่ดินโน่นที่ดินยังมีอยู่ไม่ได้อุปโลกไม่ได้อะไรครับ
ดินยังมีอยู่ที่ดิน
อ่าไม่ได้อุปโลกไม่ได้อะไรเลย
บอกปีนี้ไม่ค่อยมีแขกเป็นลูกเดียวอะ
เหรอ
เฮ้ย